สวัสดีและทักทายทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ วันนี้พี่แอปเปิลมีภาพบรรยากาศสนุกสนานของงาน BESKIDZKI KARNAWAŁ มาฝากค่ะ งานนี้เป็นงานเทศกาลที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งที่จัดขึ้นในเมืองท่องเที่ยวทางตอนใต้ของประเทศ Poland ค่ะ งาน BESKIDZKI KARNAWAŁ เป็นงานที่จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ ในเดือนมกราคมค่ะ ซึ่งในปีนี้ได้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พี่แอปเปิลมองดูปฏิทินแล้วก็เห็นใกล้วันแห่งความรักเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ดังนั้นหลังจากจบภาพบรรยากาศของงานในวันนี้แล้ว เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะคะ เพราะพี่แอปเปิลมีวิธีการทำเค้ก Red Velvet Flower Pot มาฝากในช่วงท้ายคลิปด้วยค่ะ ซึ่งเค้กนี้เป็นเค้กที่ทำง่ายแสนง่าย เผื่อเพื่อนๆจะได้ลองนำไปทำให้คนรู้ใจได้รับประทานกันในวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เรามาดูภาพบรรยากาศกิจกรรมของงาน BESKIDZKI KARNAWAŁ ในช่วงเช้ากันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นก็มีขบวนพาเหรดแฟนซี ผู้คนสวมใส่ชุดมัสคอตนานาชนิด เดินฟาดแส้ไปตามท้องถนนต่างๆ ซึ่งพวกเขาก็มีความเชื่อกันว่ามันจะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีหรือภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปได้เลยล่ะค่ะ หากพวกเราถูกพวกเขาตี นั่นก็แปลว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ เพราะพวกเขาได้ช่วยขับไล่สิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากตัวของพวกเราค่ะ แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้โชคดีไปตลอดทั้งปีเลย และที่เพื่อนๆเห็นตลับที่อยู่ในมือของมัสคอตคนนี้ก็คือตลับสีดำค่ะ มีไว้เพื่อนำไปป้ายหน้าผู้คนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ มัสคอตบางคนก็จะนำพวงมาลัยผ้ามาคล้องคอผู้คน ทั้งหมดที่พวกเขาทำนี้ก็เพราะมีความเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่ถูกป้ายหรือถูกคล้องคอให้มีความโชคดีไปตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันค่ะ แต่มันก็มีสิ่งที่แปลกไปมากกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือหากพวกเขาได้เดินไปจับหน้าอกของใคร หรือเอาไม้งามเสียบแทงเข้าใต้หว่างขาของพวกผู้หญิง ก็มีความเชื่อที่ว่ามันจะช่วยทำให้หญิงสาวผู้นั้นมีความโชคดีในเรื่องของความรักไปตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ
To będzie dobre.
และกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้จะจบลงด้วยการแข่งขันฟาดแส้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเสร็จกิจกรรมในช่วงเช้า ขบวนพาเหรดและผู้คนก็จะเดินไปตามท้องถนน เพื่อไปที่ศูนย์วัฒนธรรมประจำเมืองกันต่อ เพราะว่าช่วงบ่ายจะมีการจัดคอนเสิร์ตที่นี่ค่ะ รวมถึงจะมีงานแสดงศิลปะพื้นบ้าน มีนิทรรศการงานแกะสลักของเล่นพื้นบ้าน งานปั้นเซรามิก งานทำจากกระดาษ งานปักผ้าพื้นเมือง รวมถึงยังมีน้ำผึ้งที่นำมาจากฟาร์มผึ้งที่คนพื้นเมืองเลี้ยงกันเอง นำมาจัดแสดงในงานด้วยค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรม ซึ่งดึงดูดใจผู้คนให้มาร่วมงานในวันนี้ก็คือ มีอาหารที่ขึ้นชื่อของชาว Poland จัดทำโดยกลุ่มแม่บ้านประจำท้องถิ่น ซึ่งนำมาจัดเลี้ยงให้ผู้ร่วมงานได้ชิมหลากหลายเมนูด้วยกันค่ะ มีทั้งของคาวของหวาน มีไวน์ร้อนๆ คอยจัดเสิร์ฟให้กับแขกที่มาร่วมงาน ได้รับประทานกันแบบฟรีๆอีกด้วย เมื่อจบภาพบรรยากาศแห่งความสุขในวันนี้แล้ว ตามสัญญาค่ะ พี่แอปเปิลมีวิธีการทำเค้ก Red Velvet Flower Pot มาฝากค่ะ ซึ่งใช้เวลาในการทำแค่เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีการทำเริ่มจาก ให้เพื่อนๆใส่แป้งสำเร็จรูปสำหรับทำเค้ก Red Velvet ตาโกกิ ไข่ไก่ น้ำมัน และน้ำ ลงในภาชนะ คนผสมให้เข้ากัน เทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ แล้วนำเข้าไมโครเวฟ เพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะคะ แล้วจึงนำออกมา พักรอไว้ให้เย็น แล้วค่อยๆแกะเค้กออกจากพิมพ์นะคะแล้วทาด้วยบัตเตอร์ครีมให้ทั่วอีกที จากนั้นนำเนื้อเค้ก Red Velvet กรอบ โรยปิดให้ทั่วเนื้อเค้ก ตกแต่งเค้กให้สวยงาม ด้วยการวางดอกกุหลาบไว้ด้านบน ก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้เค้กน่ารักน่ารักที่ทำง่ายแสนง่าย เสิร์ฟให้คนรู้ใจได้รับประทานกันในวันแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆหน้าตาเค้ก Red Velvet Flower Pot วันนี้ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย ยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้พี่แอปเปิลต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij polubić, udostępniać i subskrybować. Do zobaczenia w następnym klipie. Na razie.